คุณเคยมีความคิดต่อพระเจ้าแบบนี้ไหมคะ คิดว่าพระเจ้าทอดทิ้งคุณ คิดว่าทำไมพระเจ้านิ่งเฉยกับปัญหาของคุณ หลายคนน่าจะมีความคิดแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะว่าพระเจ้าทอดทิ้งมนุษย์จริงหรือไม่
CGN Thai.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับดิฉันสิรินมาศ ลีฬหเกรียงไกร วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวในหัวข้อที่น่าสนใจมากจากพระธรรมสดุดีบทที่ แปดสิบเก้า ข้อ สามสิบแปด ถึง ห้าสิบสอง ค่ะ ในหัวข้ออย่าเข้าใจว่าพระเจ้าทอดทิ้ง
สดุดีบทที่ แปดสิบเก้า ข้อ สามสิบแปด ถึง ห้าสิบสอง
แต่บัดนี้พระองค์ทรงทอดทิ้งและปฏิเสธ พระองค์ทรงพระพิโรธต่อผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ พระองค์ได้ทรงยกเลิกพันธสัญญาที่ทำกับผู้รับใช้ของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้มงกุฎของท่านเป็นมลทินในผงคลีดิน พระองค์ทรงพังกำแพงทั้งสิ้นของท่าน พระองค์ทรงให้ที่กำบังอันแข็งแกร่งของท่านพังทลาย คนทั้งปวงที่ผ่านไปก็ปล้นท่าน ท่านกลายเป็นที่เยาะเย้ยของเพื่อนบ้าน พระองค์ทรงยกมือขวาคู่อริของท่านขึ้น พระองค์ทรงทำให้ศัตรูทั้งสิ้นของท่านยินดี ยิ่งกว่านั้น พระองค์ทรงหันคมดาบของท่าน และมิได้ทรงให้ท่านตั้งมั่นคงในสงคราม พระองค์ทรงให้ความรุ่งโรจน์ของท่านเสื่อมสูญไป และทรงเหวี่ยงบัลลังก์ของท่านลงสู่พื้นดิน พระองค์ทรงตัดวันเวลาวัยหนุ่มของท่านให้สั้น และทรงคลุมท่านไว้ด้วยความอาย เสลา ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์จะซ่อนองค์อยู่นานเท่าใด เป็นนิจหรือ พระพิโรธของพระองค์จะไม่อยู่นานเท่าใด ขอทรงระลึกว่าช่วงชีวิตของข้าพระองค์สั้นเพียงไร เพราะพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกคนมาเปล่าประโยชน์แท้ๆ มนุษย์คนใดมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องเห็นความตาย ผู้ใดจะช่วยชีวิตของตนจากมือของแดนคนตายได้ เสลา ข้าแต่องค์เจ้านาย ความรักมั่นคงของพระองค์ในกาลก่อนอยู่ที่ไหน ซึ่งทรงปฏิญาณต่อดาวิดโดยความซื่อสัตย์ของพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านาย ขอทรงระลึกว่าผู้รับใช้ของพระองค์ถูกเยาะเย้ยอย่างไร และข้าพระองค์แบกรับความสบประมาทของชนชาติทั้งหลาย ไว้ในอกของข้าพระองค์อย่างไร ข้าแต่พระยาเวห์ นั่นแหละ ศัตรูของพระองค์ได้เย้ยหยัน นั่นแหละ เขาเย้ยรอยเท้าของผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ สาธุการแด่พระยาเวห์เป็นนิจ อาเมนและอาเมน
เป็นการเฝ้าเดี่ยวต่อเนื่องในพระธรรมสดุดีนะคะ ซึ่งกำลังจะจบลงค่ะ พระธรรมสดุดีเนี่ยผู้เขียนได้คร่ำครวญถึงความทุกข์นะคะ ซึ่งสะท้อนถึงความเจ็บปวด ที่เขาได้ มีความคิดว่าพระเจ้าเนี่ยทอดทิ้งและยกเลิกพระสัญญาของพระองค์ เป็นความเข้าใจผิดนะคะ บางครั้งเขาก็หวั่นไหวไปมาที่รู้ว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อ แต่บางครั้งในปัญหาที่เขาเผชิญ ก็ถูกทดสอบในใจว่า เอ๊ะ หรือว่าพระเจ้าทอดทิ้งไปแล้ว ทำไมเขายังเจอปัญหาอยู่ จากพระธรรมสดุดีตอนนี้นะคะ เป็นความทุกข์ที่คิดว่าพระเจ้าทอดทิ้ง เพราะว่าราชวงศ์ของดาวิดเนี่ย ทำไมพ่ายแพ้ศัตรู ทำไมถูกทำลายป้อมปราการ ทำไมผู้คนมาเยาะเย้ย คนก็มาหาว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว พระเกียรติสูญสิ้น ความรู้สึกของเขาเนี่ยเวลามองปัญหา ก็อดคิดไม่ได้ว่า พระเจ้าทอดทิ้งไปแล้วหรือเปล่า หลายคนก็มีความคิดแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเผชิญกับปัญหาหลายอย่าง และพระเจ้าดูเหมือนซ่อนตัวนิ่งเฉย ก็อาจจะเข้าใจว่าพระเจ้าทอดทิ้งชีวิตเราไปหรือเปล่า และมีคำถามถึงพระเจ้าว่าการที่พระเจ้าซ่อนเร้นอยู่แบบเนี้ย พระองค์ชีวิตของมนุษย์อะสั้นนะ ใช้คำพูดเหตุผลนะคะว่าชีวิตมันสั้นนิดเดียว พระองค์จะปล่อยให้เขาเผชิญปัญหาแบบนี้นานแค่ไหน เขาอยากหลุดจากปัญหา ก็เลยอ้อนวอนให้พระเจ้าทรงระลึกถึงพระสัญญา เป็นคำอ้อนวอนบอกว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระสัญญาแห่งความรักมั่นคงของพระองค์อยู่ที่ไหน เพราะว่าผู้เขียนเนี่ยต้องการที่จะร้องขอให้พระเจ้าระลึกถึงการที่ศัตรูมาเยาะเย้ยกษัตริย์ของพระองค์เนี่ยมันไม่โอเคเลย พระองค์ช่วยด้วยนะคะ แล้วก็อ้างถึงพระสัญญาพระเจ้า เขาไม่เข้าใจ เขาคิดว่าพระเจ้าทอดทิ้ง เขามองจากปัญหาที่เขาเผชิญ เขารู้สึกว่าพระเจ้าซ่อนตัวเสีย แต่สิ่งที่น่าประทับใจคือผู้เขียนจะลงท้ายด้วยคำสาธุการพระเจ้า โดยบอกว่าสาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าสืบไปเป็นนิจ ข้อนี้นะคะทำให้ เข้าใจเลยว่าผู้เขียนมีชีวิตกับพระเจ้าด้วย แล้วก็เข้าใจว่าสุดท้ายแม้ตัวเองจะไม่เข้าใจพระเจ้าทั้งหมด หรือรู้สึกว่าพระเจ้าทอดทิ้งหรือนิ่งเฉยเนี่ย แต่เขายังคงสรรเสริญพระเจ้าเสมอ สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้นะคะก็คือให้คิดว่าอะไรก็ตามที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าจริงๆ ที่มาจากคำพูดของพระเจ้า ที่มาจากการที่พระเจ้าได้ตรัสบอกไว้กับลูกของพระเจ้ากับผู้เชื่อ เราก็อย่าคิดว่าพระเจ้าเนี่ยทอดทิ้งเราในยามที่เผชิญปัญหา ไม่ว่าเราจะมีความทุกข์อะไรแค่ไหนนะคะ อย่าให้เราหมดความหวัง ความนิ่งเฉยของพระเจ้าไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่จะตามมา หลายคนมีประสบการณ์แบบนี้นะคะว่า บางครั้งการที่พระเจ้าซ่อนตัวและนิ่งเฉย อยากให้มั่นใจว่ามันไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันมีโอกาสที่จะเริ่มต้นของปาฏิหาริย์หรือการอัศจรรย์ที่พระเจ้าจะเปลี่ยนให้เราเห็นพระพรผ่านปัญหาต่างๆ หรือความทุกข์ต่างๆที่เราได้เจอ วันนี้อยากหนุนใจเป็นพิเศษนะคะ ใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าพระเจ้าทอดทิ้ง พระเจ้าไม่สนใจ ใครก็ตามที่ถูกความคิดนะคะ ในการทำให้รู้สึกว่าพระเจ้าหายไปไหนจากชีวิต พระเจ้าไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะ พระเจ้ามองอยู่ และปัญหาบางอย่างก็มาจากภายนอก ปัญหาบางอย่างก็มาจากผลของบรรพบุรุษที่ได้ก่อไว้พ่อแม่หรือครอบครัว คนรอบตัว ปัญหาบางอย่างก็มาจากอาจจะมาจากตัวเราเอง ที่มันเป็นวิธีคิดความคิดอุปนิสัยบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจแล้วก่อเกิดปัญหา แต่ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามนะคะ อย่ามองความทุกข์หรือปัญหาเป็นจุดจบ แต่สามารถเป็นที่เริ่มต้นแห่งปาฏิหาริย์ได้ เมื่อยังหวังใจในพระเจ้า และยังสรรเสริญพระองค์จากชีวิตของเราจริงๆ เรามาอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันดีไหมคะ สรรเสริญพระเจ้า ไม่ว่าพี่น้องจะเจอปัญหาอะไรก็ตามร้องทูลกับพระเจ้าในเช้านี้ ข้าแต่พระเจ้า ลูกร่วมอธิษฐานกับพี่น้องทุกท่าน เราต้องเจอปัญหามากมาย เจอบททดลอง เจอสิ่งที่ถูกทำร้าย ถูกล่อลวงในชีวิต บางครั้งคำอธิษฐานของเราดูเหมือนไร้คำตอบ แต่ลูกยังเชื่อเสมอร่วมกับพี่น้องว่า พระองค์ทรงมองเห็นและพระองค์จะช่วยกู้ ลูกจึงอยากสรรเสริญพระองค์ พระองค์ยิ่งใหญ่ พระองค์เป็นความรัก พระองค์ยุติธรรม และพระองค์เต็มด้วยพระเมตตา พระองค์จะช่วยเหลือคนของพระองค์ที่ยังสรรเสริญสาธุการพระองค์ ขอให้คำตอบและอัศจรรย์จะเกิดขึ้นในเร็ววัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน คำถามนะคะ ความทุกข์ของคุณคืออะไร และตอนนี้คุณรอคอยคำตอบพระเจ้าอยู่หรือไม่ เราเขียนคอมเมนต์ด้วยกันนะคะ ถ้าทีมงานได้เห็นนะคะ หรือพี่น้องได้เห็น เราสามารถอธิษฐานเผื่อความทุกข์ของคุณด้วยกัน และเป็นกำลังใจให้กันค่ะ อยากเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube และ Facebook ของ cgn thai นะคะ และท่านมองว่ารายการนี้เป็นพระพรสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ในช่องด้านล่างนะคะ และสามารถอธิษฐานเผื่อถวายทรัพย์เพื่อเป็นพระพรกับรายการนี้ให้อยู่กับเรานานๆค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ cgn thai ขอบคุณครับ